ดอกไม้ที่บ้าน พี่โอนี่บานได้สักพักแล้วใกล้จะโรยแล้วก็เลย จัดใส่แจกันดีกว่าเนาะ ฮิว turn around you are the king. <laughs> นอนสบายเลยใช่ไหมทิกิ นอนอาบแดดดูบนโต๊ะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ วันจันทร์ ก่อนที่เราจะเดินทางไปวิลลิงตันไปดูดอกไม้ Enjoy your food Hill.
Thank you very much for cooking it, oh, and the nice stuff from our garden. <laughs> It's uh, quite a jungle in here today.
Meadow walk this way. ไปฮิว ไปป่ามีโด สวัสดีเพื่อนๆช่องโอไลฟ์ Vlog ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ เราสองคนมาเที่ยว National Trust ใกล้บ้าน ชื่อเวลลิงตันเนาะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปโอบ่อยๆ ก็จะรู้ว่าโอมาที่นี่บ่อยมาก วันนี้โอจะมาดูมาเดินตรง River Walk ค่ะ รอบที่แล้วโอมามันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ตอนนี้โอมาอีกทีหนึ่งมันเป็นช่วงหน้ากำลังหน้าร้อนต้นต้นหน้าร้อน
Yep.
มาดูว่ามีดอกไม้อะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่มาเดินนี่เจอแต่ดอก buttercup <laughs> สีเหลืองๆ right? Since we walk here, we see only the buttercup flower.
I hope we're going to see more than that.
<laughs>
But so far all I can see is green.
อืม ใช่ ต้นไม้เขียวมากเลยค่ะ เขียวครึ้มเลย เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศ
There's a
ริมแม่ทางเดินริมแม่น้ำ
lot of pond.
เออ มี pond ด้วย ก็คือเป็นบ่อน้ำ
A pond.
เวิ้งนี้เป็นเวิ้งบ่อน้ำ pond เต็มไปด้วย ดอกบัว สีเหลืองๆ แล้วก็มีเป็ดด้วย เดินไปเดินมาปวดท้อง ต้องเอาไม้เสียบหูไว้ ดูเหรียญเต็มเลย There's lots of coin, lots of it.
Yes. Take it home, you can.
อันนี้ one pound เหรอ
No.
อุ้ย one pound นะเนี่ย
No, they're not one pound.
เหรียญเต็มเลยอ่ะ Who put the put it in there?
I don't know. I think consider your stomach <laughs> first.
<laughs> My stomach is not like wanna go to toilet.
You...
It's just pain, like period pain.
Right, well, then you have to decide whether it's so much pain you want to wait here, I'll take you home, or you go back up to the house, I go and get the mask, you can go to the toilet, and then you can have your cake.
<laughs> So wonderful. Let's go up to the I'm not going to toilet. Go up to the garden then.
Well, the garden's over there.
Okay.
That's the third choice.
ทุกทีที่เรามาเราจะต้องเดินบนสะพานข้างบน ตอนนี้เราเดินข้างล่างนี้ได้แล้ว เพราะว่าไม่มีน้ำ น้ำไม่ท่วมแล้ว เราก็เลยเดินล่างใต้สะพานได้ปา let's go ฮิว
Oh, let's go.
นี่ แล้วเราก็จะเดินไป garden นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรงส่วนที่เป็นสวนอะเรายังไม่ได้ไปดูเลยว่ามีดอกไม้อะไรออกบ้าง เราเดินแต่ River walk เนาะ ก็จะเห็นแต่เนี้ยค่ะเพื่อนๆ ดอก buttercup สีเหลืองๆ ออกเต็มเลยช่วงนี้ หิวเริ่มร้อน <laughs> เริ่มถอดเสื้อ เริ่มเปลื้องผ้ากันคนละชิ้นเนี่ยเพื่อนๆ อยู่ที่นี่ถ้าเดินเจอแดดปุ๊บมันจะร้อนจนแบบรักแร้เปียกอะเลยต้องถอดเสื้อ แต่ถ้าเดินตรงที่เมื่อกี้มันเป็นป่าเนาะ มันจะมืดไงเพื่อนๆ แล้วมันก็จะเย็น แต่พอออกมาเจอแดดปุ๊บร้อนมากค่ะ นี่ไงฮิว <laughs> เริ่มถอดเสื้อละ หอบเสื้อโอด้วย เสื้อโอด้วย เสื้อฮิวด้วย
Like I'm jacket carrier.
<laughs> Thank you, darling.
Hmm, my best job.
Good job, well done, darling.
It's good to get the oldest person to carry all the jackets.
<laughs> เจอสามีด่าประจำว่าโอชอบใช้แรงงานคนแก่ <laughs> ดูบ้านหลังนั้นเนาะ บ้านหลังใหญ่ท่ามกลางป่าเลย นี่โอมองมาจากฝั่งที่โอเดินนะเพื่อนๆ บ้านหลังใหญ่ๆ เดินต่อค่ะ ไปต่อ Focus where you going.
Thank you, darling.
I don't want you to wear the boots again.
No, darling.
นู่นตรงนั้นเขาก็กำลังไล่แกะ ทีมไล่แกะ โซโนก็กำลังไล่คนแก่ข้ามน้ำ <laughs> เอาเอาเอา <laughs> ใช้สมาธิใช้สมาธิ Easy peasy <laughs> เย็บ <laughs> ตาโอข้ามบ้างนะคะ โอข้ามพิสดารกว่าฮิวเพราะโอข้ามพร้อมกับไม้เซลฟี่ เอ๊ะ สบายมาก การ balance ยังดีอยู่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อยู่กลางน้ำแล้ว กลางลำธารน้ำ
Hello.
เดี๋ยวจะจับน้ำให้ดู อุ้ยน้ำเย็นๆ ไม่เหม็นด้วย ฮัลโหล
Hello.
สวยเนาะ
What?
ลำธารน้ำน้อยๆ จาก River Walk เมื่อกี้นะคะ เรากำลังจะไป Walled Garden กับ Eastwood จะดูว่ามีดอกไม้อะไรบานมั่งนะคะเพื่อนๆ จากครั้งที่แล้วที่เรามากัน ระหว่างที่ฮิวกำลังนั่งถ่ายรูปในแดดโอก็มานั่งแอบหลบในร่มค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ Walled Garden ก็คือสวนที่สองข้างทางเป็นกำแพงเนาะ ข้างนี้ก็กำแพง ข้างนู้นก็กำแพงเนาะ เนี่ยกำแพง แล้วอยู่ที่นี่มันก็จะมี greenhouse greenhouse อยู่ข้างบนนู้น ที่โอเคยพามาดูดอกบัวดินเนาะ ดอกคอโคสเยอะๆ แล้วมีผึ้ง วันนี้เราสองคนใส่เสื้อสีเขียวมาโดยไม่ได้นัดหมาย
Cap. What?
<laughs> We are wearing green top.
Oh, we are. Is mine green or blue?
<laughs> โอ้ย What your hat color?
It's a different blue.
What your top color?
Green.
เออ
If you say so.
Why you are?
It looks a bit blue to me.
Are you colorblind?
Yeah, slightly. Blues and greens.
<laughs> กวน ฮิวถ่ายรูปแต่โอดม อืม หอม
What is that?
เออ ดูดอกนี้ดิ <laughs> ก็มีหัวแหลมๆเหมือนมงกุฎด้วย สวยมากเลยต้นนี้อยากมีที่บ้านอ่ะ เป็นพุ่มใหญ่สวยมาก มาดูดอกกุหลาบ นี่ ครั้งที่แล้วที่ผมพาเพื่อนๆมาดู ต้นนี้หนามปกติ นี่ดอกเขา หอมไหม อืม หอมมาก ต้นนี้ ต้นนี้ที่หนามเยอะๆ หนามเยอะๆ หนามดกๆ นี่ดอกเขา ดมดิ อุ้ย หอมมากเหมือนกัน หอมหมดเลยอ่ะเนี่ย หอมแบบ หอมแบบน้ำหอมกลิ่นกุหลาบเลย หอมมาก
It's uh, called a large.
หอมมากๆ หอมมากๆ ถึงบ้านแล้ว ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูข้างในสักทีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันปิดโควิด
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really
บรรยากาศตอนเช้าที่บ้านนะทิกิ นั่งเฝ้าแมวใช่ไหม <laughs> นั่งกินกาแฟเฝ้าแมวใช่ไหมลูกทิกิ summer แล้วทิกิชอบใช่ไหม ทิกิชอบ summer in อิงแลนด์ ใช่ไหมลูก
Winter, winter not so much.
Winter ไม่ชอบเลยใช่ไหมทิกิผ่านมาต้องแวะมาดูเพื่อนๆกุหลาบแดง กุหลาบแดงของแอบบี้ อุ้ย เงาโอ เดี๋ยว นี่ สวยมาก สวยแล้วก็หอมมาก
Wow.
ว้าวนะ
Not as good as your Jo Malone though, really.
ค่ะ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ นี้อาหารเช้าและเที่ยงตอนบ่ายสองครึ่งแล้ว อุ้ยหิวจนสั่นเลย หลังจากไปเดินตลาดฟาร์มตลาด market ในเมืองมา Are you hungry at all?
Oh yes, it's three o'clock.
เออ เกือบบ่ายสามอ่ะ
Shit.
อันนี้ของโอเป็นไข่เจียวแบบไทยๆ ไข่เจียวยัดไส้หมูสับ แล้วก็ใส่พริกข้างในเยอะๆ สวัสดีวันพุธที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะ อาหารเช้าและเที่ยงวันนี้ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ เป็นข้าวผัดหมูทานกับพริกน้ำปลาแล้วก็มะนาวบีบจี๊ดๆค่ะ ข้าวก็ทำมาจากดอกกะหล่ำค่ะเพื่อนๆ นี่ของโอ ส่วนนั้นของฮิว ฮิวได้ยินคำว่าข้าวผัดหมูฮิวกลัวเลยนึกว่าข้าวจริงๆไม่ใช่ข้าวนะคะ
Yeah.
Enjoy darling.
Thank you, darling. Very healthy breakfast.
Well, feeling like eating ข้าวผัดไหม baby?
Excellent, yes, just like being in Thailand, even with the little slice of lime on the side, darling. You did it just right. Thank you.
So you will have it again?
Anytime.
You like it?
Hmm. How many times do I have to tell you I like it? I love it.
Ciao. There, B and Q and Brent Kitchen.
Yes.
Home bargain, yay!
Oh, God.
Oh God, shopping hill. วันนี้เรามาที่ บี แอนด์ คิว นะคะ ที่ Sunderland เรามาซื้อไม้เตรียมอุปกรณ์ซ่อมกระท่อมเนาะ เราก็มาได้ดินคอมโพสต์ค่ะ ที่นี่เขาบอกว่าดีก็เลยลองซื้อสักถุงหนึ่งค่ะ ใช้แรงงานคนแก่เหมือนเดิม ระหว่างที่จ่ายตังค์เนาะ เราก็คุยกับพนักงานที่เป็น customer service อะค่ะ เขาบอกว่าเขาทำงานที่ บี แอนด์ คิว มา สิบห้า ปีแล้วอะไรเงี้ย ฮิวก็เลยถามว่าเป็นไงมั่งทำที่นี่คงย้ายไปหลายสาขาแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ เขาย้ายมาอยู่สาขาเนี้ย สาขาเนี้ยลูกค้าไม่ค่อยดี ลูกค้าแบบว่าวีนเหวี่ยงบางทีโยนของแล้วก็ตะโกนด่าเขาอะไรเงี้ย คือลูกค้าในเมืองใหญ่เนาะ ก็เหมือนเมืองไทยเลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นชื่อว่าคนเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เมืองที่ซีวิไลแล้วก็ตามเนาะ คนก็ยังคือคนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่แวะเข้ามาดูช่องโอไลฟ์ Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย